走行のオン。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuuk Gaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คแล้วก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นขอ disclaimer ก่อนนะครับ ID นี้เป็นของคุณอาร์มซึ่งเป็นของผมเองแล้วก็เป็นคนทำ Theory Craft ใน Discord ของผมด้วยก็คือ Discord hookhuuk เกนชิน Server นะครับ ลิงก์เข้า Discord อยู่ใน description นะครับสำหรับใครที่เป็น whale แล้วต้องการทำ Damage Showcase อยากได้คำปรึกษาหรืออยากให้ช่วยทำอะไรให้เนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกันในนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมาคือผมเป็นใครและคุณอาเป็นใครนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ จะมี Discord อยู่ Discord นึงเป็นของต่างชาติ ซึ่งเป็น Discord ของโทนี่โทนะครับ Discord นี้เนี่ยก็จะมีผมเป็น Content Creator อยู่ใน Discord นั้นด้วยนะครับ อย่างในรูปที่คุณเห็นเนาะแล้วก็คุณนามเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็น Damage Showcase อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ Damage ของ Eula ที่คุณเห็นไปนะตอนต้นเนี่ยคือ Damage ที่สูงที่สุดในโลกสำหรับการตี Geovishap นะครับผมสูงที่สุดในโลกครับ และเดี๋ยวผมจะมานั่งอธิบายว่ามันเป็นอะไรยังไง มันเกิดสูงที่สุดในโลกขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันทำมาเนี่ยมีโอกาสสำเร็จเพียงแค่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม จะได้รู้ว่าการทำแบบเนี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณต้องเติมเงิน คุณต้องมีของดี แต่ว่าคุณต้องมีความพยายามและความหมกมุ่นหรือ passion กับเกมอย่างมากด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเรื่องอุปกรณ์สวมใส่ทั้งหมดของแต่ละตัวก่อนนะครับ ว่าใส่อะไรยังไง แล้วผลรวมออกมาเนี่ยทำไมต้องใส่แบบนี้ โอเคนะครับ ไปสำหรับ stat ของ Eula ของเขานะครับ ก็คือ Attack อยู่ที่ 2,715 นะครับ แล้วก็มี Crit Rate ที่ 32.6%มี Crit Damage ที่ 254.7%นะครับ โดยเดี๋ยวจะมีการกินอาหารเทียนชูมีดเข้าไปเพื่อเพิ่ม Crit Rate และก็เพิ่มโบนัสความเสียหายกายภาพหรือ Physical Damage Bonus นะครับผม โดยอันนี้คือยังไม่ได้กินนะ Physical Damage Bonus จะอยู่ที่ 104.0%นะครับผมก็ยังไม่ได้กินนะ โอเค พอกินมันก็จะบวกเข้าไปอีกนะครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอีก 20%ซึ่งมาจาก Artifacts นะครับ มันจะเป็นบวกที่ Noblesse นะครับ เป็นการบวก Elemental Burst Damage ซึ่งมันจะเท่ากับได้ Physical Damage Bonus 20%นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้บวกเข้ามาตรงนี้ ฉะนั้นหมายความว่า stat ตรงนี้ของเขาจริงๆเนี่ยมันเท่ากับ 124%โดยที่ยังไม่มีเทียนชูมีดนะฮะ อาวุธที่ใช้คือ Song of Broken Pine ขัด 5 นะครับผม โดยมันจะให้ attack เปอร์เซ็นต์ของคุณนะครับ แล้วก็เวลาคุณได้ sigil เต็มก็จะได้ Attack Speed และได้ Attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มอีกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น requirement นะครับ คุณจำเป็นต้องมีอาวุธชิ้นนี้ขัด 5 เพื่อทำแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ย move set มันจะต่างกันออกไปนะครับผม Artifacts ที่ใช้นะครับ นี่ไม่ใช่ Artifacts ที่เป็นเซตที่ดีที่สุดนะครับ เซตที่ดีที่สุดคือคุณต้องใส่ 4 Pale Flame ครับ มันจะได้ attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มมาอีก 18%ด้วย แล้วก็โบนัสของกายภาพที่เป็นความเสียหายพิเศษเพิ่มเติมเนี่ยนะ จะมากกว่าครับ เพราะอันนี้เนี่ย คุณจะได้แค่ Blood Stain 25%แล้วก็ได้จาก Noblesse อีก 20%ซึ่งก็เหมือนกับบวกกายภาพเหมือนกัน เพราะ Damage Ulti เราเป็นกายภาพครับ มันเลยได้รวมแค่ 45%แต่ถ้าเกิดคุณไปใส่ 4 Pale Flame คุณจะได้ 50%และได้ Attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มอีก 18%ด้วยนะครับ ฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่คุณนามเขาได้ทำการฟาร์ม Artifacts มาแล้ว รวมเรื่องของผลรวมของ Substat ของ Artifacts แล้วดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ของเขาก็คือเซตนี้นะครับ หรือก็คือ 2 Blood 2 Noblesse นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่การมโนหรืออะไรใดๆนะครับ เกิดจากการที่ทำ Theory Craft มาแล้วนะครับผมว่า เอ้ยโอเคพอเราใส่แบบนี้เรารวมผลแบบนี้เราทานอาหารแบบนี้ พอรวมออกมาทุกอย่างแล้วเนี่ยใส่แบบนี้ทำ damage ได้สูงสุดนะครับ เพราะมันจะมีความยากอยู่ 1 เลยนะฮะ ถ้าเกิดคุณใส่ 2 Blood 2 Pale มันก็มีโอกาสที่ulti คุณอาจจะแรงจน monster ตายได้ครับ หรือถ้าเกิดคุณไปใส่ 4 Pale Flame Attack 18%ต่อให้คุณตีเป็นไฟแล้วก็ตามเนี่ย มันก็ยังอาจจะทำให้การเลี้ยงเลือดของ monster ในช่วงต้นเพื่อจะเอา buff ของดาบปูให้มันพอดีเนี่ยนะ ยากขึ้นไปอีกได้นะครับ หลังจากที่คุณน้ำเขาลอง test ลองทำแล้วเนี่ย มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าถามเรื่องความแรงเนี่ยมันสามารถไปได้มากกว่านี้นะ แต่พูดถึงเรื่องของการ maximize ที่คุณจะสามารถเลี้ยงเลือดมอนเพื่อมากดสลับซินเหยียนกด E แล้วมอนเกือบตายพอดี แล้วก็ไปติด perk ของดาบวูฟเนี่ย มันทำได้ยากนะครับ ฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากทำแล้วง่ายหน่อย ก็ให้ใช้เป็น 2 Pale Flame กับ 2 Noblesse นะครับ แต่ถ้าอยากได้ damage มากขึ้น แต่ว่าเลี้ยงเลือดของ monster ยากขึ้น Challenge มากขึ้น แล้วโอกาสติดจะยากกว่าที่ผมจะพูดไปนะต่อไปนี้เนี่ยนะ ก็เชิญเลยครับ ตามสบายคุณก็จะมีโอกาสแรงกว่าคุณอาร์มได้มากระดับหนึ่งเลยครับ ก็ประมาณ100,000ได้ครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น 4 Pale Flame ได้ buff Attack 18%โดยที่มี stat เหมือนๆกันเลย คุณอาร์มไม่ลองคำนวณไว้แล้วนะครับผม โอกาสที่คุณจะมี stack เต็มทั้งหมด 30 stack เนี่ย จะอยู่ที่ 0.3%นะครับ โดยต้องมี C6 นะครับ มี C6 แล้วคุณจะสามารถทำ 30 stack ได้ โดยมีโอกาสติดเพียงแค่ 0.3%เท่านั้นนะครับ แล้วคุณอามเนี่ยพอกินอาหารบวก crit rate อย่างเทียนชูมีเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะมีโอกาสติด crit แค่ 42%ฉะนั้นเราจะต้องมาดูอีกว่าไอ้ 0.3%นั้นนะมันติด crit ไหมนะครับ ถ้าให้หารออกมาจริงๆคือโอกาสติดมันแค่ 0.126%เท่านั้นนะครับ หมายความว่าถ้าสมมุติเกมนี้มีสุ่มเทียม โอกาสที่คุณอาร์มจะติดไอแบบที่ขึ้นเป็น damage showcase 3ล้าน1ซึ่งแรงที่สุดในโลกณตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 194 ครั้งครับ ถึงจะสามารถติด 1 ครั้งได้จากการสุ่มเทียมนะครับ แต่เกมนี้ไม่มีสุ่มเทียมเนาะ ฉะนั้นคุณอาจจะทำทั้งชีวิตแล้วไม่ได้ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับ RNG ของคุณด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆฮิตที่คุณโจมตีจะมีได้แค่ฮิตเดียวเท่านั้นที่ไม่ติดโบนัส stack จาก C6 ครับ ต่อไปครับสำหรับ Constellation ใน C6 ที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้นี้นะครับ เดิมทีเนี่ยคุณจะมี stack สูงสุดได้ที่ 30 stack นะครับ โดยมาถึงมันจะเริ่มที่0 stack ครับ แต่เมื่อคุณมี C6 มันจะ start มา 5 ครับผม แล้วคุณนามไม่ทำการโจมตีได้ทั้งหมด นับรวมฮิตทั้งหมดคือ 13 ฮิตครับ ซึ่งหมายความว่าการที่คุณอยากได้ 30 stack 13 hit นั้นจะต้องมี 12 ฮิตที่ติด 50% ที่จะได้เพิ่มอีก1 stack จาก ulti แล้วก็เป็น C6 ครับ ฉะนั้นหมายความว่าพอคุณนามกด ulti ปุ๊บคุณนามได้5 stack ฟาดไป1ทีเป็น6 stack นะครับผม แล้วก็รวมตีอีกต้องมีอีก 11 ครั้งที่ติดโบนัส stack เพิ่มเติมครับ พอรวมกันแล้วมันถึงจะเป็น 30 stack พอดีเป๊ะครับผม แล้วก็ต้องมาลุ้นให้ไอฮิตนั้นน่ะติด critical ด้วยนะครับ ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์มันก็เลยเป็นอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ด้วยความที่เงื่อนไขมันคือโอกาสที่คุณจะได้ 30 stack เต็มจริงๆอ่ะมันยากมากตามเปอร์เซ็นต์ที่ผมได้พูดไปนะครับ ฉะนั้นการทำ showcase แบบนี้ไม่ง่ายนะครับ ยากมากนะครับผม ต่อไปครับสำหรับซินเหยียนตัวนี้คุณไม่ต้องไปสนใจเลยเลยครับผม เหตุผลที่ใช้คือเราต้องการให้น้องใส่ Wolf ที่ขัด 5 เพื่อแจก Attack ให้กับปาร์ตี้ 80% ตรงนี้นะครับ เมื่อเลือดของ monster อยู่ต่ำกว่า 30%ซึ่งเราใช้ซินเหยียนเป็นตัวปิด combo อยู่แล้วนะครับ และ Artifact ที่ซินเหยียนต้องใส่ก็คือ 4 Tenacity ครับ เพื่อให้โล่ของซินเหยียนเวลามันติ๊ก damage ขึ้นมาเนี่ย ยังคงสามารถ maintain แล้วแจก Attack ให้เราได้อีกจากตัวนี้นะครับ 20% Attack เมื่อมันติ๊ก damage จาก skill E ครับ นี่คือ requirement ของซินเหยียนครับผม ต่อไปลิซ่าครับเขาก็ใส่4 Tena ไปอย่างนั้นแหละครับ จริงๆลิซ่าไม่จำเป็นครับลิซ่าใช้เพื่อทำ Super Conduct และลด Defense ของ Monster ลง 15%ครับ โดยจะลด Defense Monster ได้จากตัว Static Electricity Field ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำ Super Conduct โดยที่เรากับลิซ่าทำ damage ไฟฟ้ากับน้ำแข็งเพื่อให้ monster โดนลดต้านทานกายภาพลง 40%ครับ และส่ง buff จากหนังสือที่ดีที่สุดในเกมก็คือ Twin Tail of Dragon Slayer ขัด 5 เพื่อแจก Attack ให้กับ Eula อีก 48%ครับ และตัวสุดท้ายก็คือเบนเน็ตที่ใส่อาคิล่าไม่จำเป็นต้องขัดแต่เลเวลต้อง 90 ครับ และ talent คุณก็ต้องลงมงที่ ulti เช่นกันครับ ซึ่งกรณีของคุณอาร์มเนี่ย เขาใช้เบนเน็ตซึ่งใส่ C6 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเลยทำให้การโจมตีของคุณอาร์มทำ damage เป็นไฟครับ ซึ่งมันเลยทำให้ monster ไม่ตายครับ และที่สำคัญคือ Eula ของคุณอาร์มไม่ได้อัพ normal attack talent นะครับผม ไม่งั้นมอนมันก็จะตายก่อนนั่นเองนะครับ เห็นนะครับ normal attack talent คุณอาร์มคือเลเวล1ไม่ได้อัพเพราะถ้าอัพทำไม่ได้มอนตายหาก่อนครับ ต่อไปวิธีการ set up นะครับผมในช่วงแรกสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเลี้ยงเลือดให้ตัว monster หรือ Geovishap เนี่ยมันมีเลือดต่ำเพียงพอเพื่อที่ว่าเวลา Eula คุณตีจนจบ moveset แล้วต่างๆเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจให้ ulti ระเบิด คุณจะสลับซินเหยียนมาเพื่อกด skill E ซึ่งคุณจะเห็นในอนาคตต่อไปนะครับ แล้วเลือด monster มันอยู่ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ Wolf มันจะ buff ได้ครับ เพื่อให้มันได้ผลจาก Attack เปอร์เซ็นต์ของ Wolf ด้วยนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนตรงนี้เลยนะครับว่ามันไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าตัว Eula คุณต่อให้ตีเป็นไฟ แล้วก็ artifact ที่คุณใส่มาเนี่ย มันจะทำเลือดกับ monster ให้ลดได้ประมาณไหน เพื่อที่คุณจะสลับสีเหรียญมาแล้วกด skill E เพื่อแจก buff จากดาบวูฟได้ โดยที่ monster ยังไม่ตายก่อนแล้วเปอร์เซ็นต์เลือดมันพอดีนะครับ ฉะนั้นพวกนี้เนี่ยคุณจะต้องมีการทำเช็ค recheck ซ้ำๆไปเรื่อยๆ ซ้ำๆจนคุณรู้ว่าโอเค เลือดประมาณนี้คุณเริ่มทำ combo ได้แล้ว และที่สำคัญคือคุณต้องมาลุ้นอีกว่า skill E ค้างคุณน่ะจะต้องไม่ติด critical ครับ นั่นคือเหตุผลที่คุณอาร์มใช้การกด E ค้างตั้งแต่ตอนแรกสุดเลยครับ เพื่อเช็ค RNG ตั้งแต่ตอนนั้นให้มันจบไปเลยครับว่าไอฮิตนั้นน่ะมันติด critical ไหมเพราะถ้าเกิดมันติด critical มอนมันจะตายก่อนแน่นอนครับ ฉะนั้นคุณอาร์มเขาก็เลยใช้การกด E ค้างก่อนนะครับผม และอีกประเด็นหนึ่งที่ มันจะมีปัญหามาก ๆ เลยเวลาคุณนำไปใช้จริง คือเรื่องของการทำ move set ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายข้างหน้าต่อจากนี้ไปในช่วงที่กำลังทำอยู่นะครับ แต่พูดไว้ก่อนตรงนี้เลยนะครับว่าไอ้เรื่องการทำแบบนี้มันยากเพราะว่าคุณจะต้องทำ combo โดยที่ไม่พลาดเลย ถ้าเกิดว่าคุณทำพลาดจำนวนฮิตคุณไม่ถึงหมายความว่า ครับคุณเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดครับ ฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันก็ยากนะครับ คุณอาจจะใช้พวก gaming gear ช่วยทำ macro ให้คุณก็ได้เพื่อทำให้ทุกอย่างมันลง timing พอดีเป๊ะอะไรแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำมือเองมันก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณพลาดก็คือรอบนั้นไม่นับครับ คุณก็ต้องมารับใหม่ทั้งหมด เข้าใจใช่ไหม ซึ่งแค่เปอร์เซ็นต์ติดมันก็ยากแล้ว แล้วไหนคุณจะต้องทำให้มัน perfect อีก แล้วคนเราเป็นมนุษย์มันมี human error อยู่แล้วครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะทำ perfect run ทุกรอบเป็นร้อยๆรอบติดกันไปนะครับ ฉะนั้นเรื่องพวกนี้ใช้ความพยายามและความอดทนสูงมากๆนะครับ จำนวนฮิตทั้งหมดที่คุณนามสามารถทำได้ทั้งหมดคือ 13 ฮิตนะครับ โดยมาจากการกด ulti ฟาดไป 1 ฮิตครับผม แล้วก็ทำการกด E ค้างเพื่อเพิ่มอีก 4 ฮิต โดยมาจากการ E ค้าง1ที่ดาบน้ำแข็งฟาดลงมา 2 เล่ม แล้วก็มี damage จากครึ่งหนึ่งของ base ของ ulti ระเบิดมาจากตัว Passive Talent Roiling Line นะครับ รวมกันแล้วเลยได้เป็นทั้งหมด 5 ฮิตจากการแค่กด ulti และ E ค้างครับหลังจากนั้นคุณนามก็ทำการโจมตีปกตินะครับผม แล้วก็ cancel animation ที่ฮิตสุดท้ายของ move set นะครับ แล้วก็ตีธรรมดาอีกทีนึงแล้วสลับสีเหยียนมากด E ทันที เพื่อให้ได้ buff ของ Wolf แล้วก็เป็นอันจบ ดาเมจ 3.1 ล้านที่คุณเห็นตามคลิปเลยครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำแล้วก็อธิบายว่าทำอะไรทำทำไมแล้วทำยังไงนะครับ ทีนี้สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ก็คือไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ ฉะนั้นผมอยากให้เวลามีคนมาทำ Damage Showcase เนี่ยอยากให้คนมองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็น passion และเป็นความสุขของเขามากกว่าการมาขิงนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนความสุขหรือความสำเร็จหนึ่งในชีวิตของคุณในการเล่นเกม เพื่อทำ damage ได้สูงสุด โดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องแรงที่สุดในโลกครับ แต่ว่าให้คุณมองว่าแรงที่สุดเท่าที่ ID คุณจะทำได้ นั่นก็เป็นความสุขหนึ่งของการเล่นเกมของคนหลาย ๆ กลุ่ม หลาย ๆ คนนะครับ ฉะนั้นก็อย่าบูลลี่กันเองเลยครับ เราเป็นคนเล่นเกมเหมือนกัน มีอะไรก็มาแชร์ข้อมูลกัน พูดชมกัน หรือว่าแสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพและน่ารักเพื่อให้ community เกมของเรา น่าอยู่ดีกว่านะครับ ส่วนใครสนใจอยากจะมาเข้าร่วมมาทำ damage showcase หรือว่าอยากรู้ว่า ID คุณจะทำได้แค่ไหนอะไรยังไงเนี่ย ผมคุณอาร์มและเพื่อนๆใน Discord ทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Discord นะครับลิงก์อยู่ใน description พูดซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าอยากจะเอาไปโชว์ ก็จะมีเป็น Golden House ซึ่งเป็นของคนจีนนะ ก็เดี๋ยวจะบอกให้ว่า โอเค คุณจะไป proof เรื่อง damage test ยังไง คุณจะไป proof ว่าคุณเป็น speed runner ยังไง อะไรแบบนี้คุณก็สามารถไป proof ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใน Discord ละกันเรื่องตรงนั้นเนาะเพราะว่าเขาจะมีเรื่องของ minimum อยู่ ก็พูดง่ายๆคือมันจำกัดเฉพาะ whale ด้วยแหละ เพราะถ้าไม่ใช่ whale เนี่ย มันทำได้ยากมากนะครับผม แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย มันจะต้องมี theory craft มาไม่ใช่แค่ใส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 ่ของ แล้วก็ไปลอง test แล้วก็จะสามารถเข้าไปได้นะครับ ฉะนั้นก็ให้รู้ไว้ด้วยว่าทุกอย่างมันมาจากหยาดเหงื่อแรงงานและความรักที่เรามีให้กับเกมครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ EP ต่อไป spoil ไว้ก่อนนะครับ จะเป็นอายากะที่ skill E แรงที่สุดณตอนนี้ครับ บ๊ายบาย